โอเค ก่อนที่จะมาถึงคำถามหลักของเรานะครับว่า น้ำที่เหลืออยู่ในถังคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ของน้ำเมื่อเต็มถังอัตราการรั่วไหลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ลิตรต่อนาที เราก็ลองมาดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก่อน การเปลี่ยนแปลงหมายความว่า หา อัตราการเปลี่ยนแปลงหรือ ส่วนต่างที่เหลือ ยกตัวอย่างเช่น ระยะทาง ทั้งหมด จากกทม.ไปยังหัวหิน 250 กิโลเมตร ตอนนี้เราวิ่งไปถึง เรา วิ่ง มาจอดพัก วังมะนาว นั่นคือ จากกทม.ถึง วังมะนาวคือ 120 กิโลเมตร เพราะนั้น เราเนี่ย เหลือระยะทางอีกเท่าไหร่ มันก็คือเอา 250 ใช่ไหมทั้งหมดลบด้วยระยะทางที่เราวิ่งไปแล้ว ก็ได้ 130 กิโลเมตร นี่ของเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อ้าวทีนี้ ถ้าคนทั่วไปอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็เหลือ130 กิโลเมตรไง แต่ถ้าเป็นทาง วิศวกรรมเราก็ต้องบอกเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ของระยะทางที่เหลือล่ะ แล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะก็คือ เราวิ่งไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เอานี้ก่อนวิ่งไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเอา 120 กิโลเมตรเนี่ยหารด้วยระยะทางทั้งหมด จะเท่ากับ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องรู้ส่วนด้วย 100% โอเคจากนั้นก็คือเอา120หารด้วย250คูณด้วย100 จะได้เท่ากับ 48% แปลว่าเราวิ่งไปแล้วเป็นระยะทาง 48% ของระยะทาง 100% แล้วถามว่าจะเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ จริงๆ ส่วนตรงนี้เนี่ย ระยะทางที่เหลือคือเท่าไหร่ เราก็แค่เอา 100 นะครับ ลบด้วย 48 จะได้ 52% ก็จบตรงนี้เลยก็ได้ หรือเราจะใช้วิธีคือเอาระยะทางที่เหลือของเราเนี่ยก็คือ 130 เนี่ยหารด้วยจำนวนทั้งหมด ระยะทางทั้งหมด เท่ากับเปอร์เซ็นต์ที่เราอยากรู้หารด้วย100ก็กลายเป็น 130 ส่วน 250 คูณด้วย 100 จะได้เป็น 52% เห็นไหมครับ สองนี้มันเท่ากัน แล้วแต่ว่าเราจะคิดแบบไหน ตอนนี้เราก็คงคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็มาตอบคำถามเรื่องที่ว่าน้ำที่เหลือในถังคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำเมื่อเต็มถัง อันนี้เขาไม่ได้บอกนะว่าทำไมน้ำถึงลดลงเหลือ 500 ลิตร อาจจะถังรั่วเติมไปเต็มแล้ว ผ่านไป2ชั่วโมง ที่ไหนได้ถังรั่วไปหน่อยนึง มาดูอีกทีเหลือ 500 ลิตรอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เริ่มง่ายละ เรื่องเวลาเนี่ยก็ไม่ได้ต้องสนใจเห็นไหมครับ เรื่องเวลายังไม่ต้องสนใจ เพราะฉะนั้นก็เป็นน้ำที่เหลือในถังก็คือ 500 ลิตร ส่วนด้วยน้ำทั้งหมดของถังจะเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนด้วย 100 จะได้เป็น 500 ส่วน 650 คูณด้วย 100 ได้เท่ากับ 76.923% ทีนี้มาดูเรื่องของอัตราการรั่วไหลบ้างแล้วกันครับ เพิ่มเรื่องของเวลาเข้าไปก็คือ เราจะบอกว่า 120 กิโลเมตรเนี่ยคือใช้เวลา 1 จะยากไปไหม 1.5 ชั่วโมง คือเวลาเราคิดหน่วยพวกเวลา 1.5 ชั่วโมงหมายถึงเท่าไหร่ ก็หมายถึง 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที ถูกไหมครับ ก็คือหน่วยเวลาเราสเกลเป็นตัวเลขอ่ะ มันต้องคิดหน่วยเป็นเลขหลักเต็มของมัน ยกตัวอย่างเช่น 1 ชั่วโมงก็เท่ากับ 60 นาที โอเค 1.2 1.5 ชั่วโมง จะเท่ากับ 90 นาที ถ้า 1.2 ลอง 1.2 บ้าง 1.2 ก็คือ 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาที ส่วนไอ้จุด2เนี่ยก็คือ 2 ส่วน 10 หรือเท่ากับ โอเคไหม 2 ส่วน 10 ก็คือเต็ม 10 เนี่ยก็คือ 60 นาที แล้ว2ละเท่าไหร่กี่นาที เราก็ทำเป็นเทียบสัดส่วนแบบนี้ แล้วก็ย้ายข้างก็เป็น 2 ส่วนด้วย 10 คูณด้วย 60 หลายๆครั้งเนี่ยเราจะผิดตรงนี้แหละ ก็คือ 12 นาที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องตอบเป็น 60 บวก 12 ก็เป็น 72 นาที ทีนี้ถ้าใช้เวลา 1.5 ชั่วโมง วิ่งได้ 120 กิโลเมตร แปลว่ามันวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ ให้เรานึกถึงหน่วยก่อน หน่วยความเร็วก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถูกไหมครับ หน่วยความเร็วเรามักใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นให้เรานึกถึงหน่วยไว้ก่อน พอนึกถึงหน่วยได้แล้วก็หาดูว่ามีตัวแปรอะไรบ้าง ระยะทางที่วิ่งไป แล้วก็คือ 120 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง แสดงว่าต้องหารด้วยเวลาครับ ก็คือหารด้วย 1.5 ส่วนด้วยชม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ได้เป็น120หารด้วย 1.5 จะได้เท่ากับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นว่าเราต้องคิดเวลาเรามาคำนวณต้องคิดเป็น แบบนี้นะครับไม่ใช่ 1.30 1 ชั่วโมงครึ่งใส่ 1.30 ชั่วโมงเงี้ยเรียบร้อยผิดเลย ต้องใส่เป็น 1.5 ก็คือครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องเทียบสัดส่วนบัญญัติตรายางของมัน ทีนี้ผมลองคิดอีกแบบหนึ่ง ก็คือ ผมแปลงเป็นชั่วโมงเป็นนาทีก่อนสิ 1.5 ชม. แล้วก็ตอบเลย60 นาที มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1 ชั่วโมง เราก็ ตัดหน่วยชั่วโมงทิ้งก็เลยมีค่าเท่ากับ 1.5 คูณด้วย 60 ลองกดดูครับ จะได้เลขเป็น 90 นาทีในวิธีเทียบบัญญัติเรื่องของเวลา มีได้เป็น 90 นาที เดี๋ยวเอาลองมาคิดนี้ดูว่าเหมือนกันไหม120 กิโลเมตร ต่อด้วยนาทีนะหน่วยเป็นนาที 90 ก็เป็น 120 หารด้วย 90 ได้ 1.333 กิโลเมตร ต่อนาที ทีก็เทียบบัญญัติอีกก็คือเปลี่ยน 1 นาที เท่ากับกี่ชั่วโมง ไม่ได้ใช่ไหม ใส่ชั่วโมงไปก่อน ต้อง 1 ชั่วโมงใช่ไหมถึงจะเทียบกับนาทีได้ 1 ชั่วโมงเท่ากับกี่นาที1 ชั่วโมงเท่ากับ60 นาที ก็ หน่วยนาทีก็ตัดกันทิ้งไป ก็เอา 1.33 เนี่ย คูณด้วย 60 จะได้เท่ากับ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นไหมได้คำตอบเหมือนกันเลย 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวนี้เราจบตรงนี้แล้วกันแล้วเรา กลับไปที่ข้อขอไข่ อัตราการรั่วไหลเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่ลิตรต่อนาที ก็เราก็ดูว่าไอ้ที่มันรั่วไปเท่าไหร่ ไม่ใช่ดูที่เหลืออยู่นะ ไม่ได้ดูที่มันเต็มอยู่ แต่ดูว่าไอ้ที่มันรั่วไปเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาทั้งหมดคือ 650 ลิตร ลบด้วย 500 ลิตร เพื่อดูว่าที่มันรั่วไปเท่าไหร่ ที่รั่วไปคือ 150 ลิตร โอเค อัตราการรั่วไหล ก็มาดูว่าอะไรที่รั่วไหลไปมันคือประมาณเท่าไหร่ เมื่อเทียบกันเวลา เราก็ทำต่อเลยก็คือ ที่มันรั่วไปคือ 150 ลิตร หน่วยคือลิตรต่อนาที เราก็เลยเอาละหน่วยก็คือสมมติลิตรต่อนาทีนะ แล้วก็หารด้วย 2 ชั่วโมงเลย ก็กลายเป็นลิตรต่อชั่วโมงก่อน ก็ได้เท่ากับ 75 ลิตรต่อชั่วโมง จริงๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าถูก แต่ถ้าเขาถามอย่างนี้เนี่ยเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยเราไม่เข้าใจหรือเปล่าว่าคำตอบของมันคืออะไร ก็เราก็เลยต้องแปลงเทียบเป็นอัตรายางอีกครั้งหนึ่งก็คือ 1 ชั่วโมง เท่ากับ 60 นาที เพราะนี้ก็คือเอาชั่วโมงตัดชั่วโมงนะก็จะกลายเป็น 75 หารด้วย 60 ได้ 1.25 ลิตร ต่อนาที แปลว่า น้ำในถังเราเนี่ยรั่วเนี่ยก็คือ 1.25 ลิตรต่อนาทีงั้นถ้าผ่านไปอีก 10 นาที มันก็จะรั่วไปอีก 12 ลิตร ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จบแค่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ